สวัสดีครับ มื้อนี้มีเมนูแกงอ่อมเนื้อน่องลายมาฝากครับ เมนูเด็ดแซ่บแน่นอนครับ กินกับข้าวเหนียวร้อนๆ นี่ก็สุดยอดเด้อครับ มื้อนี้อ่อมใส่กับผักเคลครับ แซ่บทีเด็ดคือเก่าครับพี่น้อง ซดน้ำนี่ก็นัวคักเด้อครับ กินกับลูกโดดนี่ก็สุดยอดครับ อันนี้เนื้อน่องลายที่ผมต้มไว้นะครับ ต้มจนเปื่อยนุ่มตามเฮามักพู้นล่ะครับ เฮาก็ตักออกแยกพวกข่าตะไคร้ใบมะกรูดออกครับ เอาแต่เนื้อน่องลายครับ นี่ครับ ส่วนเครื่องแกงก็บ่มีหยังหลายครับ ผมสิใส่ตะไคร้นำครับ ใส่ตะไคร้จักสามต้นครับ ข่าก็ใส่นิดเดียวนะครับ ใส่หลายบ่ได้ครับ เดี๋ยวมันสิเฟื่อน ปรุงยากครับ ผมก็ใส่ข่าตะไคร้ลงตำครับ ตำเกือบแหลกแล้วก็สิตามด้วยพริกสดครับ หอมแดงครับ ตำครับ ตำพริกสดกับหอมแดง พอแตกๆ เด้อครับ ประมาณนี้แหละครับพี่น้อง หลังจากนั้นเราก็มาเตรียมผักเด้อครับ ผักผมก็สิใส่ผักเคลครับ ผักเคลกำลังงาม ใส่ผักอื่นก็ได้เด้อครับ พวกผักกวางตุ้ง ใส่มะเขือครับ อันนี้ผมมีเคลก็ใส่เคลครับ แซ่บคือกันครับ ใส่ใบชะพลูครับ หรือว่าผักอีเลิศ กับผักอีตู่จักหน่อยครับ พอมีกลิ่น ต้นหอมครับ ใบมะกรูดฉีกครับ มีผักหยังก็ใส่อันนั้นล่ะครับมื้อนี้ ถือว่าเป็นเมนูล้างตู้เย็นครับ นี่ครับ ต้นหอม ผักชีฝรั่งครับ นี่ครับ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับ ผักเฮา มาเริ่มเฮ็ดกันเลยนะครับ ใส่เนื้อน่องลายครับ ตามด้วยเครื่องแกงครับ ผงนัวครับ ขาดบ่ได้ แล้วก็น้ำปลาร้าครับ ผมสิคนๆ คั่วให้เข้ากันเลยนะครับ ตามด้วยใบมะกรูดฉีกครับ คนต่อจักหน่อยกลิ่นหอมมันขึ้นเลยนะครับพี่น้อง แล้วผมก็จะเอาน้ำซุปที่ต้มไว้นะครับ ใส่จักหน่อย ตามด้วยน้ำเปล่าครับ เดี๋ยวมันสิเค็มเกินครับพี่น้อง พอแต่เริ่มเดือดผมก็เอาผักใส่เลยนะครับ กดๆ ลงให้มันจมครับ พอแต่ผักสุกก็ถือว่าเป็นอันเสร็จแล้วครับพี่น้อง หอมขึ้นมาเลยครับ ใส่ลูกโดดครับ ลืมใส่เมื่อกี้ คนๆ ให้เข้ากันเลยเด้อครับ ถือเป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับพี่น้อง หลังจากนั้นเราก็ตักใส่ถ้วยพร้อมเสิร์ฟครับ ลองเฮ็ดเบิ่งกันเด้อครับ รับรองแซ่บทีเด็ดแน่นอน จั่งใดก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้เด้อครับ เพื่อเป็นกำลังใจกันครับ สำหรับมื้อนี้ก็มาแซ่บนำกันคือเก่าครับ